หามาเนี่ยมาเพื่อนอุ้ยสวัสดีครับ มึงกูขึ้นสองดาวตั้งแต่เมื่อไหร่ เธอเปิดใหม่ได้ป่ะเธอ คุณเธอ คุยกับข้าหน่อยดิ
น้ำกูตกพื้นแล้ว
เธอ
ไม่นะ
อ้าวกูตกน้ำไอ้สัตว์ เธอมานี่อ่ะ สวยเพื่อนทำดี ดี เฮ้ยหน้าผมมี หน้าหนึ่ง
Double kill.
เดี๋ยวผมให้ พี่ข้างหน้า เฮ้ย ใครยิงกันวะ ที่ไหนอะเพื่อน เดี๋ยวพี่โค้ชให้หนูเล่นไปไม่ไหน ยังไม่เปิดใหม่อ่ะพี่พี่ไม่รู้เรื่องวะ มันอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ยพี่ตัววิ่งมา ข้างหลังยิงกู ข้างหลังอยู่ไหนวะกูเห็นแล้ว
Triple kill.
เฮ้ย พี่เปิดแมป ไหนครับ
Quadra kill.
แค่ได้ต่อสาม สามไปนี่
Dominating.
เฮ้ยพี่หนีวีเอสอือ ปูปูปูปืนไม่ยังรัวเพื่อนมันเห็นกระสุนมาเลยนะเว้ย ข้างบนเขานั่นไงบอกแล้วหนีเลย ปืนเหี้ยไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะเพื่อนอ๋อนี่ไงมันอยู่ตรงนี้ ดูดิโคตรรัว เห็นกระสุนแม่งทั้งนัดเลยอ่ะ มันมีตัวมีตัวหน้าผมอ๋อเพื่อนยิงอยู่ ผมมาแล้วผมมาแล้วผมอ้อมหลังให้ ดาว มีตัวเพื่อน หมดหมดหมด เฮ้ยเฮ้ยตกใจเพื่อนไอ้เหี้ยเฮ้ย เออ เอาเก็บนี้ก่อน ไม่ใช่ครับ เพื่อนผมหน่อยช่วยเพื่อนผมหน่อย ขอร้องนะครับช่วยเพื่อนผมหน่อยเพื่อนผมอยากเล่น เพื่อนตบมันมีมันไม่ค่อยฟูเลย ไอ้เหี้ยตบกูตายไหนวะ ไอ้วินไม่วิ่งไปเก็บศพโอ้ยเหี้ยมีนี่หว่า นั่นไง เป็นล่วงแล้วไอ้วินมีคนนะ มึงมาครบดิ
ผมไม่ได้เพื่อนไม่มีตัวสี่
โอ้ยเหี้ยหัวกูแตก แม่งรู้เดี๋ยวกูขึ้นมา พ่องตายเวน มีเหรียญชุบรวมกับเพื่อนดิ ลองมีอยู่นี่ป่ะ บัตรสี่ร้อยมาเพื่อนมีเหรียญอยู่สี่ร้อยอ่ะ เอ้ยเบอร์เอ้ยเบอร์เบอร์หนึ่งเอาเอาเหรียญให้เพื่อนผมหน่อย เออชุบไงอ่ะเอาดิเพื่อนมีตัวขวามือมาเบอร์หนึ่งมาเบอร์หนึ่งมาตรงนี้ดิไปตรงไปตรงวินเบอร์ดิ เผื่อมันโดนช้าดิเหี้ย เบอร์หนึ่งมันเข้าใจไหมเนี่ย เฮ้ยหล่อนจัดเลย เอ้ยมันเอ้ามันหายไปเบอร์ขวามืออยู่ไหนวะ ไม่ยิงใครแบบ ไม่ยิงใครเบอร์หนึ่งรั่วไปเนี่ยเมาเหรอ ยิงเลยอ่ะ ชุบวงแม่งเลย พี่ลงไปใส่แม่งไอ้สัตว์ไม่สนว่าแพ้แล้ว ชุบวงนี้เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งชุบวงกูดิ ไอ้ไม่ใช่เนี่ยเบอร์หนึ่งมันมีปืนโกนนั่นมันกลัวกระดอนอะไรไม่รู้วะ เป็นวงข้างบนยิงมัน ไอ้สัตว์เออกูไม่ไปแล้วตรงนั้นเข้าวงดีกว่าวะกูว่าเข้าวงยากแน่เลยเหี้ย วิ่งลงเนินเนี่ยวิ่งมาปล่อยมันไป มันเข้าวงยากเนี่ย ลองควรนะไอ้สัตว์ นั่นไง แม่งดักรอตู้ชุบเลย ไอ้เบอร์หนึ่งโดนแล้ว เหลือยังไม่ได้เหรอเออ เบอร์สองมึงขึ้นไปเล่นในบนข้างบนสุดๆดิ ยิงมัน เบอร์หนึ่งยิงมันดิเออบอกผิดไม่ใช่เบอร์สองพี่ขอโทษน้อง
Unstoppable!
อุ้ยใช่เบอร์สองเก้าถูกแล้ว ข้างหน้าข้างหลังมีตัวนะวินเพื่อนยิงให้อยู่เบอร์หนึ่งยิงให้อยู่ไอ้เบอร์สองยิงให้อยู่ เบอร์สองตาย
Wipeout!
ไอ้เหลือตัวบนหลังคา โอ้โหไม่อยู่สองตัวกูจะลงมายิงได้เนี่ย เดี๋ยวจะได้เดี๋ยวแล้วมันโดดแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยอะ โอ้ยไอ้นี่แดง
ไอ้เหี้ยแม่งขึ้นมาข้างบนอีก
เฮ้ยมันดาวสวย เห็นไหมหนูยิงมันดิเออ
ผมไม่ชอบกูก่อน
ลงลงไปช่วยเพื่อนผมได้ปะไอ้เบอร์ ลงไปนะรอดอยู่แล้วแหละเชื่อผมดิ ที่หนึ่งอยู่แล้วเกมนะ ช่วยพี่ด้วยนะ พี่ลงมามามาเย็ดมันลงมาเย็ดมันมีแต่ผู้หญิง เดี๋ยวน้องใจเย็น อุ้ย โอ้โหมันยังยิงไม่ได้อีกเนาะ โอ้ยช้างเย็ด ไปเบอร์หนึ่งมาช่วยเพื่อนหน่อยน้อง เบอร์สองพี่ยังรอดเออไม่รอดละวงแรงแรงเกินไม่ไหว ทนวิบากแผลไม่ไหวแล้ว ล่วงแล้ว มันคนเตี้ยนเลย มันจะไปช่วยเพื่อนอีกนะ เฮ้ยสวย ล่วง เหลือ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 สองโอ้โหเหลือสาม ยิงดาวแล้วหนึ่งว่ะเลยซ้ำไม่ได้ว่ะ จะระเบิดไปควงไหมเนี่ย ไม่มีตังค์นี่ โอ้ไม่ช่วยเพื่อนว่ะรักเพื่อนว่ะ เฮียคาสเกะไอ้สัตว์ เฮ้ยตึงยังวะโอ้โหมันปิดโอ้โหมันปิดกล่องเลยอะ สวย
ผมไม่กูพูดเลยด้วย
โอ้โหเปิดมาหกอ่ะ เป็นระวังนะ
Killing spree! Killing spree!
เฮ้ยเก่งยังวะผู้หญิงจริงไหมเนี่ยผู้หญิงมั้งวะเนี่ย
สามโล
มันชุบขึ้นมาอีกอะเฮ้ยมันไม่มีของแล้วมันมีแต่ปืนพีเก้าศูนย์อะ นี่ไงนี่ไงยิงมันโอ้ยเฮียแม่งลงข้างล่างไอ้สัตว์มันตีน นี่ผู้หญิงผู้ชายไหมเนี่ยฮะเพื่อน นี่ไงเปิดหัวมันปะ สวยอุ้ย นัดเดียวเลยเหรอ
Killing spree!
ไม่เท่าไหร่อ่ะ อีห่านั่นไม่น่ามีกล่อง นั่นไม่น่ามีไอ้บอลอยู่แล้วมันเถอะ จอบเลยเพื่อน เพิ่มสองสองชั้น เอามันหายไปไหนวะ เอาหลังแพงเหรอเฮ้ยหายไปไหนวะ
เป็นยิงมัน
อ๋ออ๋ออ๋อนี่มันตายละ
เป็นตี้นี่หรอ
เฮ้ย เอาสุดเอาสุดปาระเบิดไปดิ กูว่าไม่ใช่ผู้หญิงแน่ไหนเหี้ย ตึงเกิน
มันนะ
เออตึงกว่ากูอีกทัก ไม่รู้กูอะไร เอ้ยหนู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 เฮ้ย สวย เฮ้ยเอาไม่ตายเอาเอามองเห็นได้ไงอ่ะ โอ้ไม่ได้ตายเลยอะ